สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมา ดูการถอดฝาครอบวาล์วนะผม ของเชฟโรเลต ออฟตร้าครับผม
ที่มันเป็นขี้โคลนแล้วอ่ะอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นขี้โคลนเป็นหนองแล้วอ่ะ ดำๆออกมาแล้ว หายปะเนี่ย
อืม
โอ้ท่ออะไรผุแล้วมันหักอ้อมเหรอ สนิมกินเลย ไขควงอยู่ในบ้านหมดเลย อืมแน่นปึกเลย สนิมกินอยู่
แค่นี้ไงกาว
เออมีกาวอยู่แต่น้ำมันมันออกได้ไง เศษอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยฝาเขา
ขี้หนู
หนูกัดสายไฟเปล่าวะ จะหลุดอีกคอตรงนั้น
ดังแล้วดังแล้ว อืมปุ้งปุ้งปุ้งแล้ว เสียงเปลี่ยนแล้ว
ฝั่งนู้นยังไม่ออกไง
นี่นะ
อืม
เอาเขาแตกใช่ไหม แตกปะ
งัดขึ้นเลยนั่นแหละ เล็กอ้าแล้วฟัง นั่นแหละ
ก็นี่กาวเต็ม อ๋อไม่กาว
โอ้ยค่อยๆดึงเดี๋ยวจะกระเด็น
โอ้แข็งขนาดนี้บอก
กาวอะไรแข็งมาก
เปลี่ยนใหม่
มันต้องเปลี่ยนโอลิงเล็กด้วยหรือเปล่า
เรามีไหมเนี่ย
อ่าไหนบอกว่าเขาเปลี่ยนมาใหม่
แต่เขาบอกเขาเปลี่ยนมาใหม่
ก็ประมาณนี้แหละมั้งเปลี่ยนได้กี่เดือนนะเปลี่ยนมาใหม่
ไม่รู้ โทรไปบอกเขาดิว่าจะเปลี่ยนใหม่ไหมแข็งแล้ว
โทรถามเขาดิ
ไม่ได้หรอก
โทรถามเขาก่อนดิ
เรามีไหมเนี่ย เราดิ่งเอาไปร้อยหนึ่งก็พอ